เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปอกทุเรียนกันเลยนะคะ กลิ่นเริ่มดีแล้ว หอม มันต้องอร่อยแน่ๆทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มี ทุเรียนนะคะมาอีกแล้ว ตอนนี้นาน่าสั่งทุเรียนมาจากจันทบุรีเลยนะคะ เขาก็ส่งมาให้เป็นกล่องลักษณะแบบนี้ ก็คือมีรูให้หายใจนะคะ สองฝั่งเลย เป็นกล่องสำหรับส่งผลไม้เลยนะ นี่มีเขียนด้วย จันทบุรี ส่งมาให้อย่างดีมีที่หิ้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะว่าทุเรียนที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ก็คือ request เขาไปนะคะว่าอยากได้ทุเรียนที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ ค่อนไปทางแข็งๆนิดนึง แล้วก็อยากได้น้ำหนักประมาณ2กิโล โอเคค่ะ เราก็จะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆ จากที่เรา ได้ดมทางหน้ากล่องนะคะ เราก็พบว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างดีเนาะ ก็จะมาลุ้นกันนะคะว่ามันจะสุกไปหรือเปล่า แล้วก็จะได้แบบทุเรียนแบบที่เราต้องการไหมนะคะ เราก็แอบลุ้นอยู่นะคะว่าแม่ค้าจะไม่โกหกเรา นี่ค่ะ กลิ่นทุเรียนออกเลย จากการที่เราดูทุเรียนลูกนี้นะคะ ก็หนามของเขาเนี่ยก็คือเริ่มมีความสีน้ำตาลแล้วก็ ถ้ามาดู พูนะคะ ระหว่างพูเนี่ยมันก็เริ่มแบบเห็นแบบมีความชัดเจนเนาะ ตัวระหว่างพูที่แบ่งอะ ถ้าเราลองนับคร่าวๆเนี่ยก็คือ1 พู 2 3อันนี้4นะคะ น่าจะใหญ่ ประมาณ5เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ทั้งหมดแกะออกมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไง 1.702 ก็แต่ว่าถ้าเราดูที่หน้ากล่องน่ะ นี่นะคะ ตอนที่ส่งน้ำหนักเขาอาจจะอยู่ที่ 2.17 กิโล เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสั่งผลไม้ทาง EMS เนี่ย เราก็จะต้องแบบเข้าใจเนาะว่า น้ำหนักอ่ะมันก็จะต้องมีการลดลงบ้างนะคะ เป็นปกติเพราะว่าผลไม้เขาอ่ะมันจะมีการคายน้ำออกมา สำหรับวิธีการปอกทุเรียนที่น่าจะใช้ในวันนี้นะก็จะใช้วิธีการ เหมือนกับที่แม่ค้าเขาใช้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราอ่ะจะทำการแบ่งเป็นพูออกมาก่อน ถ้าเราแบ่งพูออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะทำการกรีดตรงกลางนะคะ สำหรับลูกเนี้ยค่ะ คือมันจะค่อนข้างแบ่งพูให้เห็นชัดเจนมากๆ ก็วิธีนี้ไม่น่ายาก นะคะ เริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะทำการตัดขั้วออกก่อนนะคะ แล้วก็จะเริ่มจากการแบ่งพูที่มันดูแบบง่ายสุดออกเนาะ ถ้าใครมีผ้าก็เอาผ้ามาจับได้นะคะ กัน น้ำตับ นี่ ได้ออกมาแล้วหนึ่งพู เหมือนพูที่สองกำลังจะออกมาแล้วค่ะ สวยงาม เดี๋ยว มันก็ตอนนี้มันเป็นแบบนี้อยู่นะทุกคน ก็เดี๋ยวนาน่าจะเอาอันนี้ออกมาก่อน เพราะว่ามันดูแบ่งออกมาชัดเจนแหละ โอเค ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ที่ถืออยู่ก็ จะเหลืออีก น่าจะ2ภูใหญ่ อันเนี้ยดูแล้ว เขาน่าจะใหญ่เลยแหละ คือพอแบบ เราสามารถแกะออกมาได้แล้วอะสักแบบ1ภูหรือ2ภูอะค่ะ มันจะเริ่มง่ายแหละ เพราะว่ามันเริ่มเห็นชัดเจนแล้วก็ รู้ว่าควรจะแกะตรงไหน โอเค ตอนนี้เราก็แกะออกมาเป็นภูได้แล้วนะคะ ทั้งหมดของลูกนี้ก็คือ มี5ภู อันดับต่อไปก็เดี๋ยวจะค่อยๆปอกทีละภูนะคะ คือเวลาเราแกะมาได้อย่างนี้แล้วอะวิธีที่เราจะแกะต่อไปให้มันออกมาแล้วสวยงามอะค่ะ ก็คือ เดี๋ยวเราอะจะต้องทำการกรีด ตรงกลางของแต่ละภูเพื่อที่จะแบะมันออกมา นี่ ต่ออันที่2เลยนะคะ คือถ้าแบบเราแบ่ง ออกมาเป็นภูได้แล้วเรากรีดตรงกลางออกมาได้อย่างสวยงามมันก็จะออกมา ดูดีแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งแกะแรกๆนะคะ เป็นมือใหม่ก็ ไม่ต้องรีบนะทุกคน <laughs> ค่อยๆแกะไปได้เนาะ คือถ้าเราแบบกรีดลงไปแล้ว แล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังยากอยู่ มันยังไม่ขาดอะไรเงี้ย ก็ ค่อยๆนะคะ สวยงาม และอีก2พูนะคะ โอ้ยแกะตั้งนานมีแค่นี้ เพราะว่ามันเหมือนทุเรียนอ่อนเลยอะคือแบบเล็กมาก เหมือนน้องปลา นี่จ้าไม่มีเนื้อเลย เจอแจ็คพอตอีกแล้ว โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็สำหรับการปอกทุเรียนรอบที่2นะคะ ก็ผ่านไปด้วยดี นี่ สามารถแกะออกมาได้ทุกพูอย่างสวยงามนะคะ ดูดิทุกคนคือมันมี5พูใช่ไหม อย่างที่เราบอกไปตอนแรก อันเนี้ยได้ อันเนี้ยอันใหญ่ อันเนี้ยก็พอได้ แต่ว่าอันที่เหลือคือแบบ เล็กมากนะคะ มันเหมือนมันกินไม่ค่อยได้ หลังจากที่ครั้งเนี้ยเราได้มาลองปอกแบบตามวิธีที่พ่อค้าแม่ค้าเขาปอกกันนะคะ ก็คือแกะออกมาให้มันเป็นพูก่อน แล้วหลังจากที่เราอะแกะมันออกมาเป็นพูได้แล้วเนี่ย ก็คือใช้มีดอะกรีดตรงกลางระหว่างพูนะคะ ตรงเปลือก แล้วก็ค่อยๆแกะมันออกมา คือเวลาเราใช้มีดกรีดตรงกลางแล้ว มันจะสามารถแบะออกมาได้ง่าย คือในขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่มือใหม่อะค่ะ สามารถค่อยๆได้อะคือเราไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าเรา เอามีดเข้าไปลึกเกินไปอะมันก็อาจจะทำให้เนื้อทุเรียนของเราอะแตกแล้วก็ไม่ค่อยสวยนะคะใจเย็นๆนะ ถ้าเราทำครั้งแรกยังไม่ค่อยเก่งเนาะวิธีเนี้ย จะบอกว่าไม่ยากนะคะ ไม่ยากเลย มือใหม่ก็ทำได้จริงๆ เพราะว่านาน่าเนี่ยก็มือใหม่ก็ปอกทุเรียนเองรอบที่2นะคะสนุกดี มันพอเราปอกได้แล้วมันออกมาสวยก็เหมือนเป็น achievement ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็ ขอตัวไปกินทุเรียนกันนะคะ